สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ Zenerio Oracle กันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสำหรับราศีกรกฎครับและราศีกรกฎคือคนที่เกิดในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม จนถึงวันที่ สิบหก สิงหาคมนั่นเอง เราจะมาดูกันนะครับว่าดวงการงาน การเงินและความรักของชาวราศีกรกฎในเดือนพฤษภาคมช่วงครึ่งเดือนหลังนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ไปเริ่มเรื่องแรกกันในเรื่องของการงานของคนราศีกรกฎกันก่อนนะครับสำหรับคนที่มีการมีงานทำแล้วนะครับในช่วงครึ่งหลังเดือนพฤษภาคมจะเป็นอย่างไร สำหรับชาวราศีกรกฎในช่วงครึ่งเดือนหลังเดือนพฤษภาคมนี้นะครับในเรื่องของการงานนั้นก็ต้องระมัดระวังนะครับในส่วนของที่ทำงานเพื่อนร่วมงานอาจจะมีคนที่ คิดไม่ค่อยดีกับเรานะครับในเรื่องของการทำงานอยู่ก็ให้ระมัดระวังเรื่องนี้นะครับส่วนเรื่องของงานเนี่ยก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับอาจจะยังเป็นงานที่ไม่หนักหนาเท่าไหร่นักนะครับนอกจากนี้ก็ยัง มีดวงในเรื่องของการงานนะครับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือในเรื่องของการงานคอยส่งเสริมในเรื่องของการงานอยู่นะครับและนอกจากนี้เองคุณยังมีการคาดหวังในเรื่องของการเติบโตในสายงานของคุณด้วยนะครับแต่ช่วงนี้ยัง เรียกได้ว่ายังไม่มีวี่แววในเรื่องของการเติบโตในสายงานของคุณนะครับก็ต้องรอกันต่อไปนะครับก็ระมัดระวังในเรื่องของคนที่ทำงานเอาไว้นะครับในเรื่องของคนที่คิดไม่ค่อยดีกับเรานั่นเองครับ ส่วนคนที่กำลังหางานหรือคนที่กำลังเปลี่ยนสายงานนะครับในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้เดือนพฤษภาคมจะเป็นอย่างไร เอาละครับสำหรับดวงของคนที่เอ่อเรียกได้ว่ากำลังจะสมัครงานใหม่นะครับกำลังจะย้ายสายงานหรือว่ากำลังจะเปลี่ยนงานนั้นเรียกได้ว่าเป็นช่วงที่น่าจะเป็นช่วงที่ดีนะครับสำหรับคนที่จะสมัครงานหรือเปลี่ยนงานใหม่นะเป็นช่วงเวลาที่เรียกได้ว่าเหมาะสมนะครับเนื่องจากว่าดวงสำหรับเรื่องการงานนี้กำลังขึ้นเลยทีเดียวในเรื่องนี้ให้โฟกัสในเรื่องของงานที่คุณจะสมัครให้ตั้งใจไว้แล้วก็ดูให้ดีนะครับในเรื่องของรายละเอียดของงานที่เรากำลังตั้งใจจะสมัครหรือกำลังจะย้ายสายงานไปนะครับก็จะมีสิ่งต่างๆทำให้เราช่วงนี้เรียกได้ว่าก็ต้องใช้สมองกันนิดหน่อยนะครับในเรื่องของการเตรียมตัวที่จะ ก้าวเข้าสู่งานใหม่รวมไปถึงการสมัครงานการเตรียมพร้อมในเรื่องของการงานใหม่ที่จะเข้ามานี้ด้วยครับ จากการงานไปดูการเงินและโชคลาภของชาวราศีกรกฎกันต่อนะครับ นะครับในส่วนของโชคลาภหรือเงินทองที่จะเข้ามาในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะครับก็จะเป็นในเชิงของการเสี่ยงดวงเสียมากกว่านะครับในเรื่องของเงินทองที่จะเข้ามาก็ให้ระมัดระวังด้วยนะครับแบ่งไว้ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับในเรื่องของเงินทุนหรือการที่เราจะลงเสี่ยงดวงลงไปนะครับก็มีโชคลาภเข้ามาเช่นเดียวกันนอกจากนี้ก็ยังจะได้ลาภนะครับโชคลาภเข้ามาในชีวิตด้วยนะครับก็ลองสังเกตดูแล้วกันนะครับนอกจากเงินทองแล้วนะครับอาจจะมีโชคอย่างอื่นเข้ามาในชีวิตในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ด้วยครับ จากโชคลาภมาดูในเรื่องของความรักกันบ้างความรักของคนที่มีคู่แล้วนะครับหรือคนที่แต่งงานแล้วมีแฟนแล้วนั่นเองนะครับ เดือนพฤษภาคมนี้ชาวราศีกรกฎจะเป็นอย่างไรบ้าง ในเรื่องความรักของคนที่มีครอบครัวแล้วหรือคนที่มีคู่รักแล้วนะครับก็ยังคงรักกันดีอยู่นะครับแต่ว่าในช่วงนี้การดำเนินชีวิตหรือว่าการที่จะออกไปใช้ชีวิตนอกบ้านหรือท่องเที่ยวต่างๆก็ยังติดขัดอยู่นะครับก็ต้องรอในช่วงนี้เพราะถือว่าเป็นช่วงที่โควิดยังรุนแรงอยู่นะครับก็ตรงกับภาพเลยนะครับและในไพ่ใบที่สามนะครับก็เป็นการแสดงถึงในเรื่องของการระมัดระวังตัวเป็นพิเศษแล้วก็การควบคุมตัวเองให้ดีนะครับก่อนออกจากบ้านหรือการทำสิ่งต่างๆภายในชีวิตประจำวันก็ต้องระมัดระวังชีวิตในเรื่องของโควิดไว้ด้วยนะครับน่าจะเป็นประเด็นนี้เป็นสำคัญในเรื่องของการดำเนินชีวิตในครอบครัวนะครับและนอกจากนี้นะครับยังมีการขอความช่วยเหลือเข้ามานะครับในเรื่องของชีวิตคู่ของคุณด้วยนะครับต้องสังเกตดูว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะครับคุณจะมีเกณฑ์ในเรื่องของคู่เป็นแบบที่ไพ่บอกหรือเปล่านะครับ ส่วนคนโสดราศีกรกฎจะเป็นอย่างไรบ้าง มาดูนะครับในส่วนของคนโสดนะครับดูจากไพ่ก็มีแววนะครับในเรื่องของคนที่เข้ามาในชีวิตนะครับคนที่คุณกำลังถูกใจอยู่อาจจะได้สานสัมพันธ์กันต่อนะครับมากยิ่งขึ้นแต่ว่าก็มีผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับอาจจะมาสังเกตการหรืออาจจะมาเฝ้าดูพฤติกรรมของคุณทั้งคู่นะครับในช่วงนี้ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของการคบกันการ สานสัมพันธ์กันนะครับให้อยู่ในกรอบในกฎเกณฑ์นะครับที่ผู้ใหญ่เขากำลังจ้องดูอยู่นะครับซึ่งคุณเองนั้นก็คอยที่จะแอบมองคอยที่จะดูแลอยู่ไกลๆนะครับสำหรับคนรักของคุณนั่นเองความรักช่วงนี้ในเรื่องของคนที่จะเข้ามานั้นยังเรื่อยๆอยู่นะครับก็ยังไงก็แล้วแต่นะครับขอลุ้นเป็นพิเศษสำหรับชาวราศีกรกฎในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ครับ อ่าแล้วเรามาปิดท้ายกับชาวราศีกรกฎในช่วงครึ่งเดือนหลังเดือนพฤษภาคมนี้นะครับให้อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีกรกฎบ้าง ดูจากหน้าไพ่แล้วนะครับเป็นเรื่องที่ดีทั้งนั้นเลยนะครับสำหรับชาวราศีกรกฎในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะครับในส่วนของการงานหรือเป้าหมายในชีวิตคุณจะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับตั้งสิ่งใดไว้ตั้งจุดประสงค์เป้าหมายไหนไว้ก็จะได้ตรงตามเป้าหมายนะครับแล้วก็ในส่วนของอุปสรรคต่างๆที่เข้ามาในชีวิตคุณสามารถแก้ไขและปลดล็อกมันได้ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะครับชีวิตของคุณก็จะสดใสราบรื่นเรียบง่ายขึ้นนะครับหลังจากที่เราฝ่าฟันอุปสรรคมาหลายต่อหลายเดือนแล้วนะครับนอกจากนี้เองคุณยังมีความหวังเล็กๆในบางสิ่งบางอย่างอยู่ให้ตั้งใจไว้นะครับคุณจะได้ในสิ่งที่คุณหวังครับ และทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือการงานการเงินความรักดวงของชาวราศีกรกฎในช่วงครึ่งเดือนหลังเดือนพฤษภาคมนี้ครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ช่องของเราเอาไว้ด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนไม่ให้คุณพลาดในคลิปที่น่าสนใจแบบนี้ และมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ